สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม พี ซี Building Simulator นะครับ วันนี้เราจะมาประกอบนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่น CyberPunk สามพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ <laughs> ไม่ใช่ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด แต่เป็น สามพันเจ็ดสิบเจ็ด อย่างนั้นหรือน่าสนใจดีเนี่ย โอเคนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ได้เข้าเกมมานานแล้วนะ ก็อันนี้ตั้งแต่ <laughs> ปีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย ไหนมันมันเปลี่ยนตรงไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ให้มันเปลี่ยนฉากยังไงวะกูลืมไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนตรงนี้เหรอ่ะ โอ้ นี่ไง โอ้อันนี้ อืม เออ เพลงนี้ดีกว่า สุดยอด โอเค วันนี้เราจะมาประกอบนะครับ คอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่น CyberPunk ได้นะครับ โอเค มา ก็รู้สึกว่าตามที่เห็นรีวิวนี่คือแบบ frame rate นี่แบบรั่วกระจุยกระจายเลยสินะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ด้วยความสามารถของอ่าเกมนี้เราจะสามารถที่จะจำลองการประกอบได้นะ เอาเลือกเคสก่อน อ่า เลือกเลือกเคสก่อน เคสที่ดีเนี่ยมันจะต้องระบายอากาศนะครับ อ่า ระบายอากาศแบบ อ่า เรียกว่าดีๆอ่ะ ถ้าจะระบายอากาศดีๆก็คือแบบ อ่า เป็นจำพวกแบบ เรียกว่าแบบ อ่า test bed อ่ะ รู้จัก test bed ไหม อันนี้นี่นี่เจอละเจอละนี่ test bed ตัวนี้นะครับ นี่ระบายอากาศดีๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีคือมันจะระบายอากาศได้แบบ เรียกว่าแบบเต็มประสิทธิภาพเลยเนาะ อย่างเช่นถ้าแบบ เออ อันนี้ก็คือแบบระบายอากาศได้ดีอยู่นะ อ่า แต่อย่างที่เป็นเคสแบบ เป็นเคสปิดไปเลยอ่ะ เป็นเคสแบบพวก พวกไอ้ที่เคสทั่วไปอ่ะ เคสที่มันปิดอย่างเงี้ยก็คือมันจะปิดข้างๆ ปิดด้านหน้า ด้านล่าง ด้านบน ด้านหลังด้วยอย่างเงี้ย เออ ก็คืออาศัยแค่พัดลมนะ ดูดอากาศเข้ากับเป่าออกนะ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบนี้เนี่ย มันจะแบบ อ่า ไม่ต้องมีพัดลมอะไรให้มันยุ่งยากนะ สมมติว่าถ้าเป็นชุดน้ำเนี่ยก็คือระบายอากาศแค่ อ่า หม้อน้ำกับใบพัดก็พอแล้วนะครับ พัดลมนะครับ โอเค มา ต่อไปนะ สิ่งที่เราจะเลือกเมน board นะครับ เมน board อ่า เมนบอร์ดเราจะเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า รู้สึกว่าดุดัน นี่ โอ้ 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 ใครสั่งใครสอนนี่ให้เสียบสายไอ้พวกนี้ก่อนเนี่ยฮะ ไม่ได้ มันต้องเสียบทีหลังโว้ย โอเค แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ โอเค เราทำการเปิดเจ้าตัว อ่า socket cpu กันเลยนะนะ cpu ที่เราจะใช้เนี่ย อ่า มันจะต้อง นี่ fit this พี ซี นี่ อ่า มีของ ไอ เก้า ไหม เออ นี่ไง ไอ เก้า อ่ะ ไม่มี ไอ เก้า Gen สิบ อ่ะ โอ้แย่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมี Gen สิบ ไหม เนี่ย Gen สิบ มีนะ ต้องเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ แอล จี เอ อ๋อ เป็น แอล จี เอ พันสอง นี่ ซ็อกเก็ตตัวนี้ แต่ว่าไอตัวนี้ก็คือ น่าจะเป็น ไหนดูก่อนสิ ตัวนี้เป็น ซ็อกเก็ต เอ่อ เนี่ย หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ไม่ได้ มันต้องเป็น พันสอง อ่า แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ นี่ แล้วก็ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย นี่ ตัวนี้คือสามารถใส่ได้ โอ้ ตัวนี้ Max Speed ram โอ้โห ห้าจิกเลยนะ เฮ้ย มันจะโหดไปแล้วเพื่อนเอ้ย อ๋อ เอ้ย เอาวันนี้ดีกว่า นี่ อันนี้มี rgb ตัวนี้ไม่มีนะ <laughs> rgb ไง ใครๆก็ชอบ rgb ไม่มี rgb เราไม่ซื้อ นี่ นี่มันของอะไรเนี่ย ของ เอ็ม เอส ไอ อ่า โอเค มาเลย เปิดฝา นี่ แล้วก็ใส่ส่วนของ ไอ เก้า นี่ นี่ ไอ เก้า นี่ใส่ไปเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด สุโก้เดซึเนะ อืม ต่อไป อ่า ส่วนของตรงนี้คือเราจะใส่ อ่า ซิลิโคนนะครับ นี่ซิลิโคนแปะเข้าไป แล้วก็ใส่เจ้าส่วนของชุดน้ำนั่นนะ อ่า สมัยนี้ชุดน้ำมันสุดยอดแล้ว เฮ้ย ตัวนี้มันมีชุดน้ำมาใหม่เพียบเลยนะ นี่ อันนี้มันจะมีรองรับด้วยนะว่าเป็นรองรับซ็อกเก็ตอะไรบ้างนะ นะ เวลาตอนเราไปซื้อแบบชุดน้ำหรือพวกพัดลมแบบเป็น heat pipe อย่างเงี้ย เราก็ต้องดูดีๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราซื้ออีกอย่างใส่อีกอย่างนึงมันก็ไม่ได้นะนะ เฮ้ย อันนี้มีไฟว่ะ <laughs> มีไฟ โอ้ อันนี้มันรู้สึกดุดัน อันนี้ของ Corsair ซะด้วยนะนะ โอเค อันนี้มี ram แม้ถ้ามันซูมได้มากกว่านี้นะ มันจะ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ เออ ต่อไป ram นะครับ ram ram อ่า จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ย อุปกรณ์ อุปกรณ์ทั้งหมดในคอมเนี่ย เราสามารถที่จะทำเป็นชุดน้ำได้นะ อ่า ram เนี่ย มันสามารถทำเป็นชุดน้ำได้ก็คือมันจะมีบล็อก ram โดยเฉพาะนะนะ สี่พัน นี่คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเอ่ย น่าจะสูงสุดละ โอเค เอาตามนี่แหละ นี่ สิบหกจิก สี่พัน อืม ไปเลย สีดำ โอเค นี่ ใส่ไปเลย สิบหก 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 อืม มา สิบหก สองก็สามสิบสองละ นี่สิบหกอ่าสิบหกสี่ก็หกสิบสี่ไงหกสิบสี่จิก ram เครื่องที่หกสิบสี่จิกเลยนะสุดยอดเลย โอเคต่อไปนะเราก็ต้อง ถอดไอ้พวกนี้ออกก่อนนี่ตัวนี้คือน็อตยึดการ์ดจอนะ โอเคนี่น็อตยึดการ์ดจอ การ์ดจอที่เราจะใส่เนี่ยจะเป็นตัวล่าสุดเลยนะ เราจะเป็นในส่วนของอตัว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 นี้ดีกว่าอ่าเพราะว่าดูไอ้เนี่ยดูไอ้ core frequency มันเยอะกว่านะก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่าอ่าปึ๊บ โอ้โห โอ้โหโคตรใหญ่ เฮ้ยมันจะใหญ่ไปแล้วเพื่อน อ่าอันนี้คืออันนี้คือผมหาชุดน้ำนะก็คือมันไม่มีเว้ยมันไม่มีอ่าอันนี้ เอส แอล ไอ ได้นะครับโอ้ โอ้อันนี้มีที่ เอส แอล ไอ ด้วย โอเค เนี่ยคอมที่เราจะมาเล่น CyberPunk กันนะนะโอเคต่อไปจะเป็นส่วนของอ่า power supply นะ อ่า power supply เนี่ยเห็นอ่าเห็นพี่เจมส์สกิททีวีเขาโพสต์นะว่าคอมพี่บูมระเบิดเลยนะอ่าเพราะว่าเนื่องมาจาก supply ไม่พอนะนะโอเค supply ที่เราจะมาใช้กันในวันนี้ก็คือเราจะเอาตัวที่แบบอ่าสูงๆไปเลยนะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด มี อ่าเดี๋ยวนะ สูงๆอ่ะตัวสูงๆอ่ะมีไหมฮะด้านล่างๆอ่ะ เจ็ดร้อยไม่มันต้องเป็น พันกว่าเลยอ่ะพันหกพันแปดสองพันอ่ะเออมันมีสองพันไหม อืม สองพันมีไหม เลือกหาดูก่อน พันหก มีพันหกหกร้อย ถ้าไม่มีสองพันเลยเหรอ จี้สัส เนี่ยมันมีพันสองพันหกนี่ตัวนี้มีพันหก มีเท่าไหร่อีก หาดูก่อนมีมากกว่าพันหกไหมมากกว่าพันหกไหม โอเคมีสูงสุดที่หนึ่งพันหกร้อย โอเค เอาตัวไหนดีนะอืม มันต่างกันยังไงเอ่ย รู้สึกว่าของ Corsair นี้จะดูดีกว่าโอเคงั้นเรายัดของ Corsair ไปเลยนี่ โอ้โห อืมแม่งเหมือนเซิร์ฟเวอร์ขึ้นทุกทีทุกทีแล้วโว้ยโอ้ การ์ดจอปัดโท ท่าน <laughs> ผู้ชมดูครับ โอ้โห กี่ pin เนี่ยแปด pin ป้าโท โอ้โหแปด pin กี่ตัวเนี่ย หกตัวนะโอ้โหอย่างละสาม โอ้ยเยอะมากเกินไปแล้ว โอเคต่อไปคือเราจะใส่ เอส เอส ดี นะครับอืม โอเคเดี๋ยวนะ เอ้ยลืมใส่ เอส เอส ดี ฮัลโหล เราต้องรีมูฟตัวนี้ออกก่อน ปึ๊บนี่รีมูฟออกก่อน โอ้โห ต้อง ต้องมารีมูฟสายออกก่อน เออ ลืมไปว่ามันจะต้องใส่ เอส เอส ดี ก่อน แหม คือมันไม่ใช่ตัวบางๆนะ มันตัวหนาๆเนี่ย อืม เอาออก ออก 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 ออกให้หมด ออกให้หมด นี่เราจะใส่ ปุ๊บ อ่า นี่ไง ช่องใส่ อ่า เอส เอส ดี เอส เอส ดี นี่ storage storage นี่ M dot two นี่เราจะเอาอ่านเขียนแบบ speed เร็วๆไปเลยนะ เพราะว่าส่วน เพราะว่าตัวเกมของ CyberPunk เนี่ย มันจะ อ่า กินทรัพยากรอย่างมาก โอเค เราต้องลองหาดูกันสิ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ สองพันแปดร้อย มีใคร อ่ะ มีสาม มีสามพัน นี่ มี มีสามพันสองร้อยห้าสิบ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ มีใครมากกว่านี้ไหม อ่า รู้สึกว่าจะไม่มีละ อ่า สามพัน นี่ ตัวนี้ อ่า มันต่างกันยังไงวะเนี่ย อ๋อ ต่างกันที่ความจุ ต่างกันที่ความจุเนาะ อืม เอานี่ไปเลย นี่ยัดใส่ไปเลย นี่ สองเทราไบต์ โอเค ต่อไปเราก็ทำการ อ่า ติดตั้งตัวการ์ดจอ โอเค เรียบร้อย ต่อไป อ่า จริงๆ จริงๆ มันคือเปิดได้แล้วนะ แต่ว่าเราต้อง อ่า ทำชุดน้ำก่อน โอเค ชุดน้ำ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เราต้องเป็น มีสี่ตอนไหม มีสี่ตอนไหม มีมากสุดสามตอนนะนะ โอเค งั้นเอานี้ก็ได้ โอ้ โอ้ มันวางอย่างนี้นี่ไม่กลัวหักเลยเหรอ <laughs> Jesus ไม่กลัวหักเลยใช่ไหม นี่เราต้องแทง แทงน้ำ เอาเราแทงน้ำไว้ไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล ทีม เดี๋ยวไม่ใช่ แทงน้ำใส่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย เอ้ยนี่ไง โอ้โห Jesus Jesus การวางแทงน้ำอะไรกันนี่ <laughs> โอ้ my god โอเค ต่อไป สายยางก็เป็นสายยางปกติโง่ๆเลยนะ ไหน อันนี้มีเข้ามีออกไหม อันนี้โอ้แม่งมองไม่เห็น เข้าออกก็ช่างมันเถอะนะ อะไรก็ได้ นี่ ปึ๊บ นี่ตัวนี้ผ่านหม้อน้ำ นี่หม้อน้ำย้อนกลับมาปั๊ม จบ เนี่ย แค่นี้ครบวงจร นี่ Cyberpunk สามพันเจ็ดสิบเจ็ด เราจะเล่นได้แล้วนะนะ โอเค ต่อไปก็ อ่า ใส่น้ำ อ่า Cyberpunk เป็นสีออกแบบเหลืองๆ ในโอ้ เหลือง นี่ไง โอ้ โอ้ ดีดูดู นี่นี่เดี๋ยว โอ้ กำลังไหลเข้ามา กำลังไหล กำลังไหล อ่า โอเค ตอนนี้น่าจะเพียงพอละ เปิดเครื่องกันเลยเออ เปิดเครื่อง เอา เอา เปิด เปิด เปิดยังไม่ได้ เพราะว่า อ่า น้ำยังไม่ครบระบบ อืม อือหือ แม่งไว้แทงท่ายากซะด้วย คือจริงๆแท้งอ่ะมันควรจะเป็นตั้งใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถที่จะนอนได้ แต่ว่าก็ต้องดู ดูตัวของมอเตอร์ด้วยนะว่ามันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำไหม ถ้าหากว่าอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำอ่ะ จะท่าไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ เปิดเครื่องเลย นี่ไง อ้าว ไม่ ไม่มีไอ ไอตัว ไออะไรนะ ไอ โอ เอส อ่า โอ เอส ก็คือ Operating System นี่เสียบไปเลย แล้วก็ เปิดปิดใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ลง Windows โอ้โห โอ้โห เร็วเกินไปแล้ว เทม จะเร็วเกินไปแล้วฮะ นี่ไง สาม ดี Mark มาไหนทดสอบสิ เริ่มได้เลย โอ้สามสิบ สี่สิบเฟรม เช็ด ขนาดไอตัว เจนเก้ามันยังทำได้ ยี่สิบกว่าเฟรมเลย อันนี้โอ้โห เป็นสองเท่าไง สองเท่าไง เฟรมสองเท่า เช็ดเค โอ้โห ดูดู เนี่ย ยิ่งเฟรมเยอะยิ่ง smooth ตาเลยนะ โอ้โห เช็ดเค ปาไป ร้อยแปดสิบเจ็ด เฟรมโดยเฉลี่ย คือแบบเราเห็นทุกอย่างเลยอ่ะ นี่การแหลก โอ้สองหมื่นสามสี่ห้าไง สองหมื่นห้า สามสี่ห้า อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าใครว่างๆก็ โอ้ Jesus มีไฟด้วย <laughs> มีไฟนี่ การ์ดจอก็ต้องมีไฟ นี่ บล็อกน้ำก็มีไฟ นี่ อันนี้ก็มีไฟนะ คือจริงๆเนี่ย ไอชุดน้ำเนี่ย คือ คือมันไม่ใช่มีแค่การ์ดจอกับ cpu นะ มันมีเมน board ด้วยนะ เมน board เอาไป อ่า ระบายความร้อนส่วนของชิปเซ็ต อ่า แล้วก็ ram เนี่ยก็เป็นบล็อก อ่า มันจะมีบล็อกน้ำของมันนะนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อืม เออ เนี่ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เฮ้ย ส่วนของอุณหภูมิอ่ะ อยากรู้อุณหภูมิจังเลย อ่า อุณหภูมิ เนี่ย System Info โอเค ไหนดูซิมันจะ restart เร็วไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่วินาที เยี่ยม อ่า ตอนนี้อยู่ที่ อ่า ห้าสิบกว่าองศา อืม ก็ถือว่ายังใช้ได้ สมมติว่าถ้าเรา run ไอ้นี่ไปด้วยล่ะ อ๋อ อันนี้มัน โอ้ เฮ็ดเค มาว่ะ อ๋อ ก็ ก็คือถ้าเราเปิด combo กันมันจะคล้ายๆเหมือน Afterburner เออ อุณหภูมิก็เฉลี่ยแบบ เฮ้ย ได้อยู่นะ อืม มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ เออ แต่อันเนี้ย อันนี้คือ smooth ตา นี่ ตอนนี้ อ่า cpu เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด องศาโดยประมาณ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นคอไหนที่ อ่า หกสิบเก้า เลยนะ ตอนนี้การ์ดจอก็ปาไป อ่า ห้าสิบ กว่าองศาแล้ว ไหนดูที่จะมีคอไหนแตะถึง หกสิบเก้า บ้างไหม อืม ไม่มีเลยว่ะ ไม่มีเลยอะ คือ คือ คือแบบ โอ้โห แหม ประกอบชุดนี้ไปก็เล่น CyberPunk ได้สบายนะ อ่า สบายแฮเลยนะ อ่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ อันนี้ก็อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล เนี่ยดู เนี่ยดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย อืม ไอ เก้า Gen เก้า เฮ้ย อันนี้มันสามารถ เดี๋ยวนะ อันนี้ โอ้ รหัส K รหัส K คือสามารถ overclock ได้นะครับ อ่า ก็ถ้าหากว่า overclock ดีๆเนี่ย ก็ frame rate ก็พุ่งอีกนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ถ้าชอบก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.